ครับก็ ในวันนี้นะครับอปพสเราพร้อมภาคีเครือข่ายพรรคประชาชนนะฮะก็ มาที่ศูนย์ราชการ นะครับเพื่อที่จะมายื่นหนังสือกับทางกกต.เนื่องจาก หน่วยงานนี้นะครับกกต.เนี่ยนะครับ มีหน้าที่โดยตรงนะครับเกี่ยวกับการเลือกตั้ง คัดสรรผู้ที่จะมาเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะฮะใน รัฐสภาทำหน้าที่เพื่อประชาชนชาวไทยนะครับทั้งประเทศ ดังนั้น ทางเราจึงจะมานะฮะขอความ นะครับ อนุเคราะห์จากทาง กกต.ให้มีการตรวจสอบนะครับผู้ที่จะมาใช้สิทธิ์ ผู้ที่จะมาใช้สิทธิ์ในการ เลือกตั้ง นะครับให้ดูว่า สั่งการว่าทุกๆหน่วยเนี่ยนะครับควรจะมีการตรวจสอบอย่างไร นะครับเพื่อที่จะให้ ผู้ที่มาใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับเป็นประชาชนชาวไทย ที่แท้จริง ใช้บัตรประชาชนที่แท้จริง นะครับเพราะว่ามันมีข่าวมากมายแล้วเราก็เห็น มาด้วยกับตาว่า มันมีการขนนะครับ ผู้อพยพเข้ามานะครับจากหลายๆประเทศเข้ามาอยู่ในเมืองไทย นะครับแล้วก็มาใช้บัตรประชาชนปลอมสวมบัตรประชาชนปลอมของเรา นะครับแล้วก็จะมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งในครั้งนี้ ฉะนั้น นะครับหน่วยงานอปพสของเรานะครับจึงจะมาเรียนนะครับทาง กกต.นะครับให้ดูแลให้ตรวจสอบ นะครับแล้วก็ดำเนินการว่าเราจะทำยังไงในการตรวจสอบ เนื่องจากกกต.เนี่ยนะเขาไม่มีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานกลางไปฉะนั้นหน่วยงานทางจังหวัดเนี่ยนะครับใน หน่วยเลือกตั้งเนี่ยจะได้รับความรู้อย่างไรเพราะยังมีเวลาอีก33วันนะฮะก่อนถึงวันเลือกตั้งในวันที่14 กุมภาพันธ์นะครับจึงจะอบรมจะชี้แจงกันยังไงให้มีการตรวจสอบบุคลากรที่จะเข้ามาใช้สิทธิ์นะครับก็ฝากกกต.ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับครับ